Bonjour, Hi สวัสดีค่ะ Je m'appelle Jasmine Mosusnu Epel Bienvenue à notre école. Welcome to เมืองถลาง School. โรงเรียนเมืองถลาง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ประจำอำเภอถลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พังงา ภูเก็ต ระนอง เริ่มเปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินงานนักเรียนพระราชทานทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจัสมินจันทิพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเมืองถลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พังงา ภูเก็ต ระนอง ดิฉัน นางสาวจัสมินจันทิพย์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบัน อายุ สิบแปด ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นบุตรของนายจิรพงษ์จันทิพย์ และนางจันทิพย์กินชั้น ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่งในการฝึกฝนทักษะและการพัฒนาในการเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดศูนย์ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก มีทักษะในการใช้ภาษาทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส อนุรักษ์ในความเป็นไทย สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมไทย ได้แสดงกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกโรงเรียน อีกหนึ่งผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจ คือการได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่หนึ่ง คุณลักษณะพื้นฐาน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ดิฉันสามารถอ่านออกเสียงสะกดคำได้ถูกต้อง คล่องแคล่ว มีทักษะการพูด จนได้มีผลงานการเป็นพิธีกรอยู่สม่ำเสมอ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันพิธีกร เนื่องในวันกิจกรรมสุนทรภู่ สู่วันภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science and Show งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า มีความสามารถด้านการเขียนได้ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวีดิทัศน์แนะนำโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้เข้าร่วมการอบรมสยามรัฐยา คุณูปการสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย โดยคณะกรรมาธิการสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา
และดิฉันมีความรู้ความเข้าใจ สามารถใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์ในการศึกษาหาความรู้ ทักษะในการจัดการและทำงาน ดิฉันได้ไปนำเสนอผลการดำเนินงานของชมรม ทู บี Number One และได้เป็นประธานชมรม ทู บี Number One ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นนักเรียนจิตอาสาทำความสะอาดวัด เป็นนักเรียนตัวแทนถือป้ายโรงเรียนเนื่องในวันศาสตร์เดือนสิบ และได้รับผลการประเมินระดับดีเยี่ยมจากการทำโครงงาน ไอ เอส ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เนื่องในการจัดแสดงนิทรรศการโครงงานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสามารถนำเสนอขั้นตอนโครงการ วางแผนตามขั้นตอนการทำงานได้ ซึ่งในการทำงานแต่ละครั้ง ดิฉันสามารถปฏิบัติงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน ยอมรับคำแนะนำคำติชมจากรอบข้าง เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน เห็นคุณค่าของการประกอบอาชีพสุจริต มีส่วนช่วยผู้ปกครองในการประกอบอาชีพค้าขาย และทำการเกษตร คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดิฉันมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย และเลื่อมใสหลักศาสนาที่ตนนับถือ โดยเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญทางศาสนา ปฏิบัติตนพุทธศาสนิกชนที่ดี ความซื่อสัตย์สุจริต และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ประหยัดอดออม มีความเต็มใจในการช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันสิ่งของ และอาสางานด้วยความยินดียิ่ง มีความตั้งใจเพียรพยายามในการแสวงหาความรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แลกเปลี่ยนความรู้กับกลุ่มเพื่อน โดยวิธีการที่หลากหลาย และคอยปรับปรุงพัฒนาความสามารถของตน พยายามฝึกฝน แสวงหาความรู้ไม่ให้ความสามารถของตนหยุดนิ่ง ดิฉันมีความภาคภูมิใจในการสืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรม และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักสัมมาคารวะ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป็นผู้นำ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสม พัฒนาปรับปรุงตนเองอยู่สม่ำเสมอ ดิฉันมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และการเก็บขยะบริเวณโรงเรียน และร่วมโครงการอื่นๆ การมาโรงเรียนในทุกๆเช้า นอกจากจะมีการเรียนการสอนที่ต้องใช้ความรู้ ความตั้งใจ สติปัญญาในการศึกษาหาความรู้ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญ นั่นก็คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หากสุขภาพเราดี เราก็จะมีประสิทธิภาพในการเรียนเพิ่มขึ้น ในทุกๆเช้า ดิฉันมีการออกกำลังกายเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการเล่นและแข่งขันกีฬาอยู่เสมอ กิจกรรมและผลงานเด่น ศึกษาวิชาการ ให้คุณค่าด้านภาษา จิตอาสาภาวะผู้นำ สุดเลิศล้ำงานทูบี รายการที่หนึ่ง ดิฉันร่วมแข่งขันทางวิชาการเกี่ยวกับคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เพื่อฝึกฝนประสบการณ์ชีวิต ได้พัฒนาทักษะในการคิด คำนวณ ทักษะการแก้ปัญหา รวมไปถึงความรู้ทางด้านต่างๆ เกี่ยวกับทฤษฎี และได้ลงมือปฏิบัติจริง สร้างความภูมิใจให้กับตนเอง ครอบครัว โรงเรียน ทางด้านวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ Science Show ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้ร่วมทำแบบทดสอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่ร่วมตอบคำถามวันวิทยาศาสตร์ ทางด้านคณิตศาสตร์ ดิฉันผ่านการทดสอบทักษะทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์ ในโครงการ Mathematics in Everyday Life ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันผ่านการทดสอบทักษะความถนัดทางการเรียนด้านคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการที่สอง ให้คุณค่าด้านภาษา ภาษามีความสำคัญต่อมนุษย์ เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ยังเป็นเครื่องมือแห่งการเรียนรู้ การพัฒนาความคิดของมนุษย์ และเป็นเครื่องมือถ่ายทอดวัฒนธรรม การประกอบอาชีพ และที่สำคัญ ภาษาช่วยเสริมสร้างความสามัคคีของคนในชาติ เพราะภาษาเป็นถ้อยคำที่ใช้ในการสื่อสาร สร้างความเข้าใจกัน ร่วมกิจกรรมการแข่งขัน เพื่อฝึกฝนและพัฒนาตนเอง สร้างผลงานความภาคภูมิใจทั้งตนเอง ครอบครัว และโรงเรียน ด้านภาษาไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดพิธีกร ในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนเมืองถลาง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นพิธีกร เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนเมืองถลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเข้าร่วมการทำแบบทดสอบความรู้ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ สืบสานภาษาล้ำค่าวรรณคดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเข้าร่วมกิจกรรมทดสอบความรู้โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านภาษาอังกฤษ เข้าร่วมเป็นมัคคุเทศก์ในกิจกรรมยังไกด์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านภาษาฝรั่งเศส เป็นพิธีกรในกิจกรรม International Day ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก รายการที่ สาม จิตอาสาภาวะผู้นำ กิจกรรมภาวะผู้นำและจิตอาสา เป็นกิจกรรมที่มีคุณประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิต ทำให้เกิดความมั่นใจ ความมุ่งมั่น การเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม ซึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และดิฉันได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนเมืองถลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ตัวแทนนักเรียนนำร้องเพลงชาติสวดมนต์เข้าแถวเคารพธงชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนเมืองถลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้รับรางวัลนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดแปดศูนย์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร หนึ่งในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โรงเรียนเมืองถลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร เนื่องในกิจกรรมค่ายรวมพลคนกล้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ตัวแทนนักเรียนถือป้ายโรงเรียนในงานศาสตร์เดือนสิบ ณ วัดพนางสร้าง อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ตัวแทนนักเรียนถือป้ายโรงเรียนในงานศาสตร์เดือนสิบ ณ วัดเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า เข้าร่วมอบรมสภาเด็กและเยาวชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรกล่าวให้ความรู้เกี่ยวกับวันทอดกฐิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในโครงการเยาวชนรุ่นใหม่รู้ทันภัยยาเสพติด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ให้เสียงคลิปวิดีทัศน์แนะนำโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร วันสถาปนาโรงเรียนเมืองถลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เป็นตัวแทนไปนำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One ระดับภาคใต้ และได้ผ่านการรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบรับเงินปีที่สอง ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เป็นตัวแทนไปนำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One ณ อาคาร สี่ ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี และที่สำคัญได้เป็นนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือก แต่งตั้งเป็นประธานชมรม To be Number One โรงเรียนเมืองถลาง ดำเนินงานชมรม To be Number One คอยให้คำปรึกษา คำแนะนำ และดำเนินงานชมรม To be Number One ในด้านต่างๆ เด่นวิชาการ สมานสามัคคี มีคุณธรรม เป็นคำขวัญโรงเรียนเมืองถลาง ดิฉันมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ศึกษาสถานศึกษาแห่งนี้ แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่อยู่นอกเมือง แต่คุณภาพและความตั้งใจ แน่วแน่ในการสร้างเสริมศักยภาพให้กับนักเรียน ไม่ได้ด้อยไปกว่าสถาบันอื่น และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่าในการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานในครั้งนี้ Merci de votre évaluation à la prochaine. Merci ขอบพระคุณค่ะ